เดินชมสวนยามเย็นค่ะ พอดีเดินมาเจอฝรั่งนะคะ หงจ้วนสือ อันเนี้ยค่ะ ลูก ลักษณะจะเป็นนี้ คือเปิ้ลไม่ได้ห่อถุง ชุนฟงอะนะคะ มันก็เลยผิวแบบเนี้ยก็เป็นรอยโดนน้ำฝนบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ถือว่าผิวโอเคนะ ผิวดูแข็งแรงค่ะ มาดูอีกทีนึงก็เนี่ยแก่พอดี เก็บจากตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกี้นี้ก็เลยผ่าให้ดูค่ะ อันนี้คือติดลูกชุดที่2นะคะ ผลออกลักษณะจะเริ่มกลมละ คือผลเต็มที่เขาอ่ะจะคล้ายๆกับ หงเป่าซือเลยค่ะ คือผลกลมรสชาติค่อนข้างจะอร่อยนะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบหงจ้วนสือจะต้อง ใบยาวๆอย่างนี้ แล้วก็มีบิดๆข้างบนนิดนึง อันนี้คือลักษณะสายพันธุ์แท้นะคะ คือตรงตามสายพันธุ์ที่เราได้มานะคะ ต้นอาจจะไม่ใหญ่เพราะว่าเปิ้ลตัดยอดเสียบตลอด ตัดยอดเสียบตลอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดเขาจะเป็นประมาณอย่างนี้แหละ แล้วก็มีแบบรอยบิดๆข้างบน ใบจะบิดๆข้างบนนิดนึงนะคะ ร่องใบจะเหมือนตัวหงเป่าสือ แต่ใบจะยาวเหมือนเฟิ่นหงมี่นะคะ เนี่ยลักษณะใบแก่เต็มที่ ร่องมันจะใหญ่แบบนี้ค่ะ อันนี้คือลักษณะหงจ้วนสือแบบสายพันธุ์แท้จากไต้หวันนะคะ ลูกผลใหญ่เต็มที่อ่ะลูกจะกลมนะคะ ลูกจะกลม อันนี้ ผ่าให้ดูอันนี้คือต้นเล็กนะคะ มันลูกก็ยังไม่ค่อยแบบ ใหญ่เท่าไหร่อะค่ะ แต่รสชาตินี่แบบโอเคจัดจ้านน่าปลูกค่ะ กินทีไรก็อร่อยไม่ผิดหวังอะเข้มข้นค่ะ ต้นนี้ก็เปิ้ลนับดูแล้วนะ มันติดประมาณ20ดอก คือยังไงก็ติดลูกพันธุ์เนี้ย ปลูกง่าย ไม่สลัดดอก ไม่สลัดดอกนะคะ คือติดดอกไหนก็คือติดหมด นอกจากเราจะเอาออก เนี่ยค่ะดก ดกมาก เนี่ยนะคะ อันนี้เด็ดไปบ้างแล้ว ที่เหลืออยู่ที่ต้นก็ประมาณนับได้20ดอก โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ กิ่งพันธุ์นะคะ กิ่งพันธุ์ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเปิ้ลได้ค่ะ กิ่งพันธุ์ฝรั่งหงจ้วนสือนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเม็ดมันจะเยอะนะคะ ลูกค้าก็คือ ลักษณะผลที่แก่เต็มที่อ่ะเมล็ดก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็จะกลมกว่านี้ ผล ที่แบบ ต้นสมบูรณ์เลยอ่ะจะไปลักษณะทางหงเปาสือนะคะ เนื้อหวานกรอบ ผิวก็จะสวยสวยกว่าตัวหงนะคะ ผิวทำผิวแบบขายได้อะผิวมันไม่ช้ำง่าย แล้วก็รสชาติโอเค แล้วก็ดกอะค่ะ ตัวนี้ก็ให้เป็นฝรั่งเบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งเลยตอนนี้ น่าปลูกที่สุดแล้วค่ะ หงจ้วนสือ กิ่งพันธุ์นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเปิ้ลนะคะ ที่เบอร์โทร 093-005-5573 หรือจะเป็น LINE ID นะคะ Open89 หรือจะเป็น Facebook นะคะสวนมะเดื่อฝรั่งน้อยนานะคะ ก็ติดต่อซื้อกิ่งพันธุ์เข้ามาได้ค่ะ ฝรั่งหงจ้วนสือสายพันธุ์แท้จากไต้หวันนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ